อ๋อสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับอ๋อพอดีเมื่อวานนะครับผมมาจับงัวไอ้ไอ้น้อยกินนมให้คอกไอ้ของเส้นตีนะครับ ซึ่งเพิ่นกลับมาเลี้ยงงัวใหม่นะครับแต่ก่อนเพิ่นก็เคยเลี้ยงนะครับช่วงปีสี่เจ็ดสี่แปดนะครับเพิ่นมาถมทีอยู่หน้านะครับที่ออกจากบ้านผมมาทางเมืองนะครับ มาทางรัตนบุรีนะครับเพิ่นมาลงทุนเฮ็ดแบบเป็นหยังล่ะเกษตรพอเพียงบ่ให้เลือกเป็นโคกหนองนาหยังแหน่หลายแนวอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองเนาะครับเพิ่นลงทุนเฮ็ดเองเพิ่นบ่ได้เข้าโครงการเนาะครับ มาปลูกต้นไม้ต้นไหลเบิ่งครับพี่น้องข้างหน้าผมมันเป็นต้นพะยุงเนาะครับกำลังงามเลยเนาะครับซึ่งปลูกได้ปีหนึ่งสองปีเนาะครับกำลังบักยางงามเลย แล้วก็เบิ่งครับปลูกหญ้าปลูกยูเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมาลงทุนซื้อเฮียนหน่อยเฮียนหยังมาลงเนาะครับเพิ่นว่าเบิดหลายเด้เพิ่นว่า <laughs> เฉพาะถมทีกับขุดสร้างเนี่ยก็เบิดสามแสนล่ะเพิ่นว่ามันสิบ่แม่นพอเพียงเด้เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าก็คือว่าเพิ่นคนมีเงินแน่เนาะครับเพิ่นก็เฮ็ดได้ก็ได้เนาะครับแล้วก็เบิ่งจอน้ำจอหยังในเลี้ยงงัวเนาะครับเพิ่นก็เริ่มเลี้ยงงัวใหม่เนาะครับพอดีเพิ่นงัวเพิ่นออกลูกเมื่อวานเนาะครับแล้วก็งัวเพิ่นกินนมบ่ได้ผมก็เลยมาจับซอยมื้อนี้ผมเลยแวะเข้ามาเบิ่งอีกเนาะครับว่ามันเป็นจังไดเนาะผมก็เลยเอาเลยสิถ่ายฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องนะครับ เบิ่งหลายๆแนวนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นเน้นเกี่ยวกับงัวเนาะครับเพราะว่าผมสิถ่ายเบิ่งเนาะครับเรื่องปัญหาของพวกงัวแม่ไม้นำไอ้แม่แม่ไม้เนาะครับเป็นแม่เป็นงัวตัวใหญ่แน่แล้วก็พ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวก็อาจจะเจอปัญหาขึ้นกับเพิ่นก็คือลูกกินนมบ่ได้เนาะครับก็อาจจะได้ตามหมอตามหยังนะครับกินนมน้ำเหลือง ซึ่งผมก็เคยลงคลิปนะครับเกี่ยวกับนมน้ำเหลืองนะครับพ่อพี่น้องเพราะว่ามันสำคัญแน่เนาะครับคันกินเร็วมันก็ภูมิคุ้มกันนะครับสิส่งไปหาลูกกันหลายนะครับก็สิสูงก่อนกินซ่าๆเนาะครับ ซึ่งเมื่อวานเพิ่นว่ามันออกตอนจักทุ่มมาฮอดยามเช้าเห็นแต่นอนเกียกขี้ตมอยู่เพิ่นว่าสำหรับลูกงัวเพิ่นเนาะครับก็ได้มาจับกินว่านตอนเที่ยงๆหรือบ่ายๆแหละเมื่อวานเนาะผมจำบ่ได้เนาะครับนี่คือแม่นี่นะครับสำหรับ <coughs> แม่เพิ่นซื้อมานะครับเพิ่นซื้อมาตัวละหกหมื่นเจ็ดบ่เพิ่นตามผมสอบถามเพิ่นเนาะเมื่อวานแต่ตัวนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ในห้องเพิ่นไปซีเขาอยู่ แฟนเพิ่นนะครับ <coughs> ลักษณะก็ฮินโดบราซิลนะครับเลือดเจ็ดสิบห้านะครับ เป็นแม่สูงใหญ่นะครับเบิ่งเต้านมเพิ่นนะครับ ลักษณะก็ราคาก็บ่แพงแห้งนะครับเบิ่งหางแกดินเลยลักษณะสุดยอดเลยนะครับโอ้เนาะเอ้ยนี่ก็คือปัญหาของพวกเบิ่งกับเต้านมแต่นมเพิ่นบ่ยาวนะหัวนมเพิ่นบ่ยาวสำหรับผมว่าหัวนมนี่พอดีเลยครับสำหรับแม่แบบนี้นะครับพอเก็บไว้นะครับแล้วก็บ่หายแห้งปานใดนะครับเมื่อวานผมมาจับเขาซ่องเขาหยังให้เพิ่นก็บ่นี่ปานใดเนาะครับ แต่ลางเทื่อเจ้าของก็ใหม่เนาะครับก็ก็เลยสิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะครับก็สิย้านแหน่ตื่นแหน่เพราะบ่เคยเลี้ยงงัวตัวใหญ่แห้งแบบนี้เนาะครับ มันก็เลยได้ตามเนาะครับ เบิ่งครับ ลูกเขานี่แต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เนาะครับซึ่ง ไม่เป็นปัญหาดอกซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อมาแต่ทางสารคามเนาะครับทางฟาร์มทางสารคามเนาะครับ แต่ก็บ่อยากเอ่ยชื่อฟาร์มเพิ่นเนาะครับเพราะว่ามันก็อาจจะบ่เกี่ยวกับฟาร์มเนาะครับฟาร์มก็อาจจะซื้อมาจาก นายฮ้อยหรือชาวบ้านคือกันเนาะครับเนาะเพราะว่า โอ้ยไก่คือมาขันใส่หูเสียเนาะนี่เนาะ ซึ่งเพิ่นว่า เขาผสมบักอิหยังล่ะ พริกพริกแดงบ่มาเนาะครับเพิ่นว่ากำหนดคลอดมกราเนาะครับ แต่มาฮอดมาเลี้ยงได้เดือนนึงเนาะครับนมมันก็ไข่ ไข่ขึ้นแล้วก็ คลอดลูกเลยเนาะครับเอ้าคลอดโดยที่เจ้าของก็บ่ได้ฮู้ว่ามันสิคลอดไวปานนี้เพิ่นว่า ซึ่งนี่คืองัวอาจจะสมมาแล้วเนาะครับแต่ว่าเขาก็ เขาอาจจะบ่ฮู้ว่างัวติด มาบ่ติดมาหรือว่างัวเป็นเสื่อง พ่อพันธุ์นำบ้านหรือเสื่องป่ามาก็สร้างเนาะแต่ว่าเขาก็ใส่ เอาใบพอพันธุ์ที่เป็น ตัวดังๆหรือตัวอิหยังที่ให้ลูกดีๆเนาะครับมาเพื่อสิขายงัวให้มันอันนี้เนาะครับนี่ก็อาจจะเป็น หรือเขาอาจจะบ่ฮู้หรืออาจจะมาสมใหม่อีหลีตัวนี้ก็ผมก็บ่แน่ใจเนาะครับ ว่าเขาได้ผสมตัวนี้อีหลีบ่แล้วก็พอเขาอาจจะขึ้นงัวอาจจะขึ้นจังซี่เป็นสัตว์แล้วก็เขาก็เลยสมเข้ามาจังซี่เนาะครับแต่เขาอาจจะบ่ได้เจตนาสิตัวเฮาก็ได้เนาะครับแต่ว่าก็ ตัวนี้ก็แต่ว่าก็ยังไข่อยู่เนาะครับเพราะบางคนนี่ตามที่ผมเคยเห็นชาวบ้านซื้อมานี่ ว่าท้องท้องส่วนมากมันบ่ท้องเนาะครับ ซื้อมาจากตลาดจากหยังต่างๆเนาะครับ มามันก็ได้มันผสมใหม่เนาะครับก็เป็นการเสียเปรียบกันเพราะว่าซื้องัวท้องแต่มันบ่ท้องเนาะครับแต่ตัวนี้ถือว่าเออมันก็อันนี้อยู่เพราะมันท้องแล้วก็มาคลอดเลยเนาะครับ มึง ตำหนิเพิ่นก็มีคือหูหูสอยเนาะครับสำหรับแม่นี่หูขาดหูขาดข้างข้างขวาแน่ก็บ่บ่เป็นหยังเนาะครับตำหนิพวกหมู่นี้ เพราะว่ามันได้ว่าแต่มันได้ลูกนะนะครับว่าแต่มัน ผสมติดได้ลูกเบิ่ง โอ้ โครงสร้างดีนะครับสูงร้อย ร้อยห้าสิบบวกเลยนะครับร้อย ร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปนะครับ เบียดเบียด โอ้ เพิ่นมาที่แรกจอยเลยนะครับเบิ่งแต่คิดว่ามันสิบ่อันนี้ปานใดเนาะครับเพิ่นว่ามันไปจอยเนาะครับมาเลี้ยงมันก็อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นแบบมานมไข่เลยซื้อมาได้เดือนเดียวเนาะครับ <laughs> เดือนนี้มาออกลูกเลยเนาะครับ <coughs> อ้าวนะครับอีกแม่นึงนะครับตัวนี้เพิ่นซื้อมาก่อนนะครับแม่นี่เพิ่นซื้อมาหก หกหมื่นบ่เนาะครับ เป็นแม่ลูกเนาะครับแม่ดำดำ แม่ดำดำ เบิ่งครับ เขาผสมอะไรนะ kf สามสิบเอ็ด นะครับคลอดได้ยี่สิบมื้อเนาะครับเพิ่นก็ซื้อมาเลยนะครับเบิ่งเบิ่ง คือไปหลีแม่เนาะนี่เนาะนะครับ ตัวนี้ลักษณะก็ออก มันเนาะครับออกมันหลายเนาะครับ บราซิลก็น่าจะ บ่หลายนะครับมีแหน่นิดหนึ่งประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ พุ่นละ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับบราซิลสำหรับตามที่ผมเนี่ยมันสิเป็น ไทยใหญ่ผสมมันนะครับ หลายเป็นออกเป็นงวดดำนะครับงวดตาล สีดำๆแต่ตัวนี้ก็ เบิ่งลักษณะนมก็ใช้ได้นะนมนี่ เต่าไอ้หัวนมเขาสั่นดีแล้วก็ เต่าก็สิบ่ใหญ่แห้งเนาะครับก็สิจัดการง่ายลูกเพิ่นย่างอ้วนนะครับอ้วนตับเลย สำหรับแม่นี่นะครับราคา หกหมื่น นะครับ เบิ่งลึงเบิ่งหยังนี่เขาท่าเลยนะตัวนี้แม่นี่ผมก็มักนะครับ <laughs> ผมมักแม่นี่นะครับลูกเขานี่อ้วนตับเลย แต่กับเพิ่นว่ามาเลี้ยงได้จักเดือนดอกเพิ่นว่า เป็นลำปีนะครับเป็นลำปีแล้วแต่ว่าเพิ่นฉีดยาก็เศร้าแล้วนะครับเป็นจุดเป็นหยังแน่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป หาหม่องไปเปิดไปถ่ายให้เบิ่งถ่ายเบิ่งลูกเขาเต็มๆก่อนพี่น้องผลงาน kf31 นะครับ อ่านะครับ เอาหญ้าล่อเขาเขามาเนาะครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้ยนะครับหลัง หลังเป็นแป้นเลยนะครับ สีแดงดีนะครับ แดงเข้มเลยนะครับลางเทียปกติงัวดำนี่ลางเทียใส่ย่างยากเลยครับ ใส่พอแดงๆนี่บางตัวออกมาเหลืองนะครับออกเหลืองเลยก็มีนะครับพวกงัวดำนี่พวกงัวแม่สีดำ ผมก็ยอมอยู่นะครับ จังขอของพี่ชายผมใส่ปีศาจแดงออกมาก็ยังออกเป็นเหลืองๆนะครับซึ่งก็ มันออกได้นะครับเพราะงัวดำนี่ บางคนจนว่างัวดำเป็นกรรมเป็นเวรแล้วก็เลี้ยงงัวดำเพิ่นว่า <laughs> มัน มันผสมยากนะครับ นั่นเรียกก็ออกมาดังอากลากปานงัวนมก็มีนะครับงัวดำแต่ตัวนี้ออกมานี่ แดงจึงครึงเลยพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับ kf31 นะครับเบิ่งเป็นจุดเป็นหยังอยู่น้ำโตเพิ่นเพราะว่า ร่องรอยของ lumpy skin นะครับก็เศร้าล่ะเพิ่นนะครับ กำลังสิอ้วนดีๆนะเพิ่นว่ามาเป็น lumpy นะครับมันก็ชะงักแต่ก็คือผมถือว่าบ่ชะงักดอกครับอ้วนกว่างัวผมอีก <laughs> นะครับ แม่เพิ่นลำตัวยาวนะครับ แสดงเพิ่นเลี้ยงงัวก็ เขาทาอยู่นะครับสำหรับเพิ่นแล้วเพิ่นเคยเลี้ยงมาก่อนคือกันนะครับแต่ว่า ลักษณะงัวยังเพิ่นอาจจะเบิ่งอันนี้เป็นเบิ่งเก่งคือกันเพิ่นก็ไปเบิ่งคอกของเพิ่นเรื่อยอยู่นะครับก็ไปศึกษากันเรื่อยอยู่นะครับ เซียนตีนะครับเซียนตีเพิ่น มักเลี้ยงไก่ตีนำนะครับ โอ้ย กลับมาเลี้ยงงัวใหม่เนาะครับเพิ่นบ่ฮู้จักสิเอาเงินไปหยังเนาะเพราะ <laughs> เฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไร่ให้นาเพิ่นก็หลายเนาะครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวๆไปถ่าย โคกไอ้น้องนาให้เพิ่นให้เพิ่นให้ให้เบิ่งน้ำแน่นิดนึงนะครับ โอ้นมพี่น้องเอ้ย เอาเนาะครับเนาะเบิ่งเพิ่นมาเฮ็ดเป็นเถียงนาไอ้เป็นยังไง สระอยู่ใน บ่อเลี้ยงปลาเนาะครับเป็นสระกลางน้ำเนาะครับบ่เพิ่นบ่ไปเอาไปไว้กลางน้ำเนาะมีฮอดเหือเด้อพี่น้อง เบิ่ง เอาเหือมาไว้ถ้า พายเล่นเนี่ยนี่เนาะครับเนาะ สุดยอดเลยนะครับโอ้เฮ็ดได้จะได้คือเพิ่นเนาะครับพี่น้อง เตรียมเฮ็ดสุ่มเฮ็ดอีหยังนั่น นี่ครับบ่อเลี้ยงปลาเพิ่น สองสาม บ่อเนาะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็น ศาลา นั่งชิวๆยามเช้ายามแลงบ่ <laughs> นี่โอ้เขาท่าเนาะครับเนาะ เขาท่าปานเหือตกรอบบ้านนี่เบิ่งฟังเพิ่นก็ปลูกหญ้าหวานเนาะครับหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ลงต้นสักทองครับเบิ่ง โอ้สุดยอดเลยนะครับเนาะ ได้สิได้มีพื้นที่เฮ็ดคือเพิ่นเนาะครับพี่น้องเบิ่งสองสามบ่อเลี้ยงเลี้ยงกันเลยเพิ่นก็ปลูกเอ้ยเพิ่นก็เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้นำเนาะครับพี่น้อง พวกต้นนั้นสิเป็นปลาอนุบาลเพิ่นบ่ปลาน้อยเพิ่นนะครับเนาะ เอาเนาะครับไทยหลายๆแนวฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องนะครับไทยเบิ่ง วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะครับเพิ่นมาเฮ็ด ลงทุนมาเฮ็ดเป็นอันนี้มันเพิ่นว่ามันเป็นเกษตรพอเพียงดอกเพิ่นว่ามันเบิดหลายแล้ว <laughs> หลายแสนแห้งเนาะครับตั้งแต่อันนี้ก็เบิดหลายแสนนะครับ เบิ่งเพิ่นลงทุนเฮ็ดระบบน้ำเนาะครับเจาะเจาะน้ำเจาะหยังก็เบิดเป็นห้าหกหมื่นเพิ่นว่าถึงนี่ครับใส่ติดโซลาร์เซลล์เนาะครับ โอ้ คือว่าเพิ่นมีเงินหลายเนาะครับเพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็ได้เนาะครับจังผมก็เฮ็ดหยังคือเพิ่นบ่ได้ดอก <laughs> เดี๋ยวจะคิดอยากได้คือเพิ่นนี่แหละแต่มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับเอา เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เนาะครับมันสิยาวแน่ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะครับฝากกดไลค์หรือว่ากด แชร์เนาะครับผมพี่น้องหรือว่ากดติดตามให้นำสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะครับ เป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิปเนาะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนยามผมลงคลิปใหม่ๆเนาะครับพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ของผม คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับสวัสดีครับ